สวัสดีครับ สวัสดี มาอยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม หลังจากแต่คลิปที่ออกไปส่งของบ่าวนิพนธ์ครับ หาก็มีโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมอีก เพราะว่าออกมาเฮ็ดคอกงัวให้คุณป้าครับ หลังเขียวๆ ก็จะเป็นมื้อ ก็จะแลกนะครับ เพราะตอนนี้กำลังเร่งมือให้ป้าอยู่ เพราะจะไปเฮ็ดอีก อันเพิ่นมีแนวให้เฮ็ดอีกครับ นี่พาพี่น้องออกมาเล่นอยู่สวนครับมื้อนี้ สวนทุเรียนกับสวนมะขามอยู่ใกล้ๆ กันนี่ครับ ตัดหญ้าพร้อมมื้อนี้ นี่คือสวนทุเรียนครับ มีต้นกล้วยพร้อม กล้วยก็ได้กินหมาก ได้กินหมากแน่ ปลูกต้นกล้วยไว้นี่ก็คือ ถ้าเราเปิดสปริงเกอร์ เพราะว่าเราจะได้ผลผลิตทั้งสองอย่าง แล้วก็ต้นกล้วยมันจะแบบว่ามันจะมีน้ำตลอดครับ มันจะมีน้ำอยู่ตลอด แล้วก็ต้นทุเรียนนี่มันก็จะซุ่มตลอดครับ เพราะว่าอยู่นี่ เดี๋ยวบ่าวต๊ะพาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ครับ เอาเฟืองมากบครับ เฟืองหรือฟางนี่แหละ ก็คือกันนั่นแหละครับ กับซุมหญ้า หญ้าพันธุ์ หญ้าจั่งซี้ครับ ต้นกล้วย ซุมกล้วยหอมครับ กล้วยไข่ นี่ครับ กำลังเป็นป่าผลไม้ครับ ก็จะมีต้นบักเงาะพร้อมครับ มีต้นบักเงาะห้าหกต้นนี่แหละ แล้วก็จะมีต้นมังคุดแน่ ต้นอิหยังแน่ครับ หลายอย่างครับอยู่นี่ ต้นทุเรียนกำลังใหญ่ ก็ถ้าลุ้นกันครับว่ามันจะเป็นจั่งใด จะรอดบ่หรือจั่งใดนะครับ ขาวๆ ป้าเพิ่นกำลัง ป้าเพิ่นฉีดยาขึ้นไปเมื่อกี้นี่ครับ อยู่เทิงๆ เป็นบ่อปลาบ่าวต้นครับ ข้างใต้ นี่ อันนี้เป็นบ่อปลาเข็ง บ่อปลาหมอ นี่ครับ มีปลาซิวพร้อม เอามองปลาซิวมาใส่ พอได้ไปก้อยครับ ทางนี้เป็นบ่อกบครับผม ทางนี้เป็นกบ พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งอยู่ข้างๆ ครับ นอนอยู่ โอ้ย เต็มหนึ่ง เบิ่งเด้อ เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะย่างไป ฟังเสียงมันโดดโลดพี่น้อง อุ้ย หลายมาก นะ ใหญ่ๆ เลยครับ อุ้ย บ่อกบบ่าวต้นพุ้นนะ อู้ หลายครับ หลายขนาด หลายขนาด มันก็แนมเบิ่งเฮา <laughs> มันก็แนมเบิ่งเฮาคือกันครับ เห็นบ่ <laughs> มันก็ย้านเนาะ ไปเทื่อละหลายเลย พุ้น นี่พี่น้อง ทางพี้พร้อม อยู่ในป่าครับทางนี้ พุ้นนะ พุ้น กบขึ้นมาทั้งเดินทั้งโคกทั้งป่า หลี่อยู่หั่นก็มีครับ โอ้ หลายมาก ไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่อปลาทางพุ้นอีกครับ เป็นบ่อปลาดุกกับบ่อปลานิล กะปลาดุกกะเพิ่งเอาลง ปลานิลนี่แต่พุ้นล่ะครับ แต่บ่าวต๊ะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชม กะโดนแล้ว กะไปเบิ่งปลานิลครับว่ามันใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปเลยครับ อันดับแรกเบิ่งปลาดุกก่อนครับ ปลาดุกของบ่าวต้นเพิ่นลงอีกสองบ่อครับผม เพิ่นขุดบ่อใหม่พร้อม ขุดบ่อใหม่เอาปลาลงอีก ไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพร้อมๆ กันครับ ไปกันครับ ฮอดบ่อปลาดุกเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวพุ้นก็บ่อหนึ่งครับ อยู่นี่ก็บ่อหนึ่ง เห็นบ่ พุ้นนะ ขุดใหม่ครับ ขุดบ่อใหม่ เอาปลาลงแล้ว บ่อนี่ขุดได้ก็ประมาณ 3-4 เดือนมั้ง 4 เดือนครับ บ่อนี่ ไป เดี๋ยวบ่าวต๊ะเอาหัวอาหารมาให้ มาเกือมัน พี่น้องถามเบิ่งครับ ปลาดุก ปลาดุกบ่าวต้นโตใหญ่ขนาดครับ นะ หัวอาหาร ให้มื้อละสอบครับ เพราะว่าเช้าครึ่งสอบ แลงครึ่งสอบ ไอ้เบอร์ใหญ่ครับ นี่ ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆ กัน โอ้ย หัวอาหารอยู่เทิง บักหลายเลย อยู่เทิงหน้า อยู่เทิงโคกครับ มาครับ เบิ่ง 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 เอาออกแน่แล้วครับ เอาออกไปขายแน่แล้ว เอ้ย นี่ตัวใหญ่ครับ สุดยอดครับ วางลงไป อุ้ย นี่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่อยู่นี่ ปลาตัวใหญ่มาก ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อน้อย เป็นจั่งใด เพิ่นปลูกตะไคร้ไว้ถ้าขายพร้อม เต็มอ้อมบ่อเลย ก็มีประโยชน์อีกก็คือ เพราะว่าดินใหม่เฮาก็ขุดขึ้นมา เฮาก็ให้มันดินแกบซะก่อน เอาตะไคร้มาปลูก นี่ เบิ่งบ่อนี้ครับ บ่อนี้เพิ่งปล่อยครับ โอ้โห ทุกคนครับ เสียงปลาครับ ป๊าด พิลึก นะ อื้อหือ เป็นไงครับ เป็นแพเลย เอา เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะเอาลงเบิดเลยเนี่ย เบิ่งครับ ได้เกี่ยวกันอยู่ดำ เต็มหนองแล้วนะ ป๊าด จั่งใดมันจะได้ขายเบิดแล้วพี่น้อง นะ สิบ่อนี้ บ่อนี้จะลงตามหลังบ่อนี้ครับ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ออกขายก่อน เหลือบ่อนี้ครับ ป๊าด มึงพี่น้อง จนดำ อยู่นี่น่าจะ 20,000 ครับ อยู่นี่น่าจะ 20,000 โต หรือฮอดประมาณ 25,000 อยู่นี่อีก 20,000 เป็นไงครับ เศรษฐกิจของบ่าวต้นเพิ่น ตอนนี้จะพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ไปเบิ่งปลานิล ปลานิลนี่คือบ่ได้ออกไปขาย แต่ถ้ามีคนสั่งครับ ถ้ามีพ่อค้ามาสั่ง หรือเพิ่นเอาไปสั่งไปกิน หรือมีบุญมีงาน เพิ่นกะสั่งโทรเข้ามา เพราะว่ามีป้ายติดอยู่หน้าทางใหญ่ครับ เพิ่นโทรเข้ามากะ ถ้าอยากได้ปลานิลปลาดุก เพิ่นกะไปส่งครับ นี่ เดี๋ยวบ่าวต๊ะพาไปเบิ่งปลานิลครับ ตัวนี้จะมีปลานิลกับปลาบึก ปลาบึก 20 ตัวครับตัวนี้ เพราะตอนนี้นะบ่ฮู้ว่ามันยังจักตัวครับปลาบึก เพราะว่าน้ำมาฝนมาบางอย่างนี่ ช่วงปล่อยใหม่ๆ อะ ก็สิบ่เหี่ยเบิดแล้ว <laughs> ก็สิเหี่ยไปแน่แล้ว เครื่องขึ้นน้ำใส่ทุเรียนครับ ได้ยินเสียงคนย่างเริ่มมาแล้วครับ ได้ยินเสียงคนย่างมา มันก็เริ่มมาเรื่อยๆ ครับ เห็นปะ พุ้น เอา เดี๋ยวบ่าวต๊ะหาหัวอาหารก่อน อันนี้คือนกปากห่างมันปุ๋ยเลยดิ หัวอาหารบ่มีครับ บ่ได้เอามานำ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาไอ้หัวอาหารก่อนนะผม มาครับ เอาหัวอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งปลานิลกันครับ เดี๋ยวเขาหุ้งกันว่า นี่ ปลานิลครับ ปลานิลแน่ ปลาตะเพียนพร้อม ปลาบึกพร้อมครับ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว อื้อหือ ปลานิลครับ นี่ อยู่นี่ก็มีครับ อยู่นี่ก็มี เพราะว่าคุณป้าเอาขึ้นมาไว้ถ้ากิน เอ็ดกินหรือจั่งใดก็ยังบ่รู้ครับ เนี่ย มันโกบไว้ ขโมยครับ ปลานิลเริ่มตายแล้ว มันตายตัวนี้ เนี่ย มีไงเลย ไป เลยนะครับ สุดยอดครับ รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มฮ้อนแดดมากแล้ว คุณป้าเพิ่นฉีดยาทุเรียน ชาวไร่เหมือนกันครับ <laughs> ก็นั่งกันจะรอจะเลียอยู่ เอา เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าก็ฝากไว้เพียงนี้ผม แล้วคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต๊ะคำตากล้าเนาะ เดี๋ยวจะมีหยังอัปเดตให้เจ้า ให้ทุกคู่ทุกคนได้รับชมอีก ได้ถ่ายคลิปให้อีกครับ เมืองครับ พุ้นนะ ของจอง ของจองออกมา <laughs> อิหยังนี่
สัตว์ป่า เอามา มา มา
หวานปะ
สัตว์ป่าละวึ่งโลดเว้ย
เป็น
อันนี้กะน้องนางมันนี่แซ่บ
น้องนางไม่เอา เอาแต่น้องเมีย ไปแล้วครับผม